แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ กิจเก่านะบอกไว้ก่อนไม่มีนะบอลลงบอลโลกโดนสั่งห้ามละกี่ชุดวันนี้6ครับโอเควันนี้เราจะต้องไปถึงประมาณ74ล้าน FC ครับตัวลั่นๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาไปก่อนเลย ซื้อนี่ไม่ได้มากองโอวันตินี่ มีไหม
อันนี้
5ว่ะ ตอนนี้มีมือช่วยเปิดว่ะ มีอัลตาเคิลกับ อิชิเซน
เขียนหมดเลย
ผมกดครั้งละ20ออกดีกว่า200ใช่เหรอผมว่า200แม่งก็แน่นอยู่เนี่ยเซตเนี้ยผมกดมาเนี่ย5 7อุ้ย อย่าทักดิ1เลยเฮีย นิดหน่อย เงินเอ็มไปไหนอยู่ในตัวครับอยู่ในตัว อันโทนี่นิวยานาไซอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นเลยอ่ะ คาเซมิโร่ดึงเสื้อปลุกใจ เสียดายนะถ้าลูก 2-1 ไม่ล้ำหน้าแม่งเกมเปลี่ยนอยู่ ทีนี้เป๋เลยเฮไปแล้วไงเฮทั้งลั่นไปแล้วอ่ะ คานาโช นึกว่าซานโชจะแจ้งเกิดโอ้โห ยากแล้วครับผมว่ามีสิทธิ์ดับแล้วทะเลาะกับเทนฮากด้วยล่าสุดเมื่อคืนแบบตึงๆใส่กันละ6ใบ
ขอเอาเสก LN นะครับ
อ้าว6ใบก็คนละ2ไงน้องขออนุญาตเปิดเบิกล่อง
ไปกองวิดพื้นก่อนปะ
มา
ฮะ
พื้นโชว์คนดูกัน
ออกกำลังกายก่อน
ไม่ได้มึงสภาพแบบ
เฮ้ย
SA อะ
ฮะ
เอนโดอะ
ไม่มีปีเนี้ย
ครับ
ฮาเซเบะ
มากุโตะว่ะที่หนักเกินหน่อยพี่
วันนี้มึงรับกันทุกคนอะถ้าเจ๊งอะ
อันนี้มันบวกแปดชัวร์ปะ
1,000 คนฝากกดติดตามคลิปขอคนละ1ไลค์นะ
เฮ้ย โอ้ยเอโอ
เมสซี่ว่ะ
เฮ้ยใครอะ
โง่
โง่เลยอะโอ้
พอกันนะ
ได้คนละหมื่นมือทำอะไรกันวะ
ของจริงก็ใช้ PS เลย
เห็นม่วงๆ
เฮ้ย
LL
เฮ้ย ลูกูมีเหรอวะ
ไม่มีมีบัตอะ
ใครวะเนี่ย
มิชี่
โอ้เฮ้ยแพงกว่าแพงกว่า
หัวมันไม่นับหรอกไอ้
มันไม่นับตัว
เออมัน
เหี้ย
เฮียอะไรเนี่ย
มันจะมานับเหี้ยอะไรข้อมูล
ลูไบเกียวเหรอเฮียตัวเฮียอะไร
เออมันแพงกว่าสามเท่าสี่เท่าตัว
ไอ้เกียว มันไม่พอไปเนี้ย100,000ถึงจะถือว่าใช้ได้อะดู LN
เฮ้ย โอ้เฮ้ย
ม่วงๆฮะ
โอ้ เฮ้ยโอ้โหประเทศอะไรอ่ะ
ทีมชาติอะไรหรออุ้ย
อุ้ยเอ้ย
นี่อ่ะ
เฮียบาโลตัวนี้เคยอยากได้อยู่ มันเร็วจี๋อะ
อ่า
มึงเปิดเร็วยังไงไม่มีดึง
ไม่มีลีลา LN ด้วย
โซโบครับโซโบโหดจัด SPL ใครอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหโกกอง
ไอ้เหี้ยหนัก
แมนซิตี้เก่า
มีแคปด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
อุ๊ยอ่ะ
FBDB
ใบนี้มันการันตี113เว้ยขั้นต่ำอ่ะ
LN แล้วกัน
แม่งออกยากจริงผมเปิดมาจะเป็น100ใบแล้วเนี่ย
โอ้โหอะไรอ่ะ
DTB
มาดิดิ
โหต้องใบนี้มันต้องแบ็กว่ะ
เออเออว่ะ
อันนี้ใคร
อ๋อ
เออการไอ้การใบเนี้ยแม่งหนักว่ะ
อ๋อ ไอ้นี่คนอิตาลีเหรอ
ของนั้นซีดาจากใบนี้วะเนี่ย
จำไม่ได้ว่ะ ที่อานเซนอะ
ใช่ใบนี้แหละ
จำไม่ได้เหมือนกันพี่
เสก โอ้ครับ
โอ้โหปีก
ปีกนก
เฮ้ย
FA บัลลัก
ไม่ใช่ CDM
โอ้ได้โอ้โหไม่แปดนะ
อ๋อ
เอาเล่นเซนเตอร์เหรอ
แบ็ค
หนักไปใครสอนน่ะ หมอหายเอ้ยลืมใช้สูตรหมอหายฟีฟ่า3อ่ะ ตีบวก
ใครอีกอะโอ้โห GK กูตัวเหรอ
กูตัวไป8ไป
กูตัวก่อน
โอ้โห
โอ้โห กอง
เหี้ย819เลยนะเว้ย
เทียส โอ้โห
มันดูยังไงวะ
แดงแดง มันเห็นนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยดูแดงเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหแคนาดา
ไม่ใช่โจนาธานเดวิ
ใครวะ เดวิด
ใช่เหรอ
เดวิดโจนาธานเดวิด
เออ อ๋อ
อ่ะ
ใครวะลาลิน
กูบอกแล้วว่ามึงไม่รู้หรอกว่ากูผ่านอะไรมาบ้าง ไป
โอ้โหไม่ใช่อ่ะ
โรมัน
เฮ้ย
ลุยเกอร์
ลูดิเกอร์
ขอเหอะ
มันมีสองตัวกับ
โบแปด
ได้ไหม
เคอร์เมอร์ปะ
โอ้
อุ้ย
โอ้โหมันมีไอ้นี่เว้ยวันนั้นกูได้600,000น่ะยังดีกว่านี้อีกซูเล่
เคอร์เมอร์ปะกองหลัง อ๋อไม่เล่นเลย
120ไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โหสปอตไลท์
โอ้
โอ้โห
อ่ะ
อ๋อ
ไปไหนไปเถอะพี่
ถ้าใครเปิดหลักแสนคือจะได้เปิดเศษอีกใบนั่นไอ้เหี้ยก่อนนี้ไม่มีหลักแสนเลยวะ
อเล็กซานเดอร์บาร์
เฮ้ยมึงกดเลยเหรอ
กดเลยเตียน เก่าจริงวะช็อตนี้แหละ
เฮ้ย อังกฤษ เปิด
ตอมโมลิ
ตอมูริ
โอ้โอ้
ฮะ
มูแปดหลักแสนไอ้เหี้ยแล้วกูได้ยังบ่อยไอ้เหี้ยมันมีแต่ตัวอย่างงี้เว้ย
ใช้ความไวเลยอะ
เพราะเวซูมันวิ่งไว
เฮ้ยเดียด
เฮ้ย
เฮ้ยเอิญ
LN
โอ้
ล็อกบาร์โอ้ลอยคีน
รอยคีน
ลอยคีน
8
โอ้โหโคตรเหี้ย
โอ้
แพงสุดแต่แบบว่าแม่งไม่มันขายไม่เหี้ยเอ้ย
เนี่ย
มันดูไงวะว่าเป็น
โอ้โหแดงวะ
แดง
แดงแดงแดง
เจ็บ
เมสซี่
โอ้โห
โมนิล่า
ไม่รู้เลยวะ
ไม่รู้
โมนิล่าปะ
ฝึกบ่อยๆ เตะบ่อยๆ จะได้เก่งเหมือนผมบายเดวิด
โมลีน่า
ทิทแฮม
เดวิดทิทแฮมช่วยกูก่อนตอนนี้เดวิดทิทแฮม เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่คือความจริงแม่งรอยคีนบวกแปดยังพอได้ฮะ
121
เออ
โอ้สเปนเปโดปะ
เปโดมา
เปโดปะแปดเปโดเลย
แปด โอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงเล่นเปโดลุกเหรอไอ้เหี้ยแก่แล้ว
<laughs>
มึงเล่นตัวลุกได้ไงวะ
แดง
โอ้โห
ทีเด็ดไม่มีภูสักใบ
สองใบแล้วอ่ะอุ้ยอาโก้ด้วย เสียดายวะ
อ่ะ
อุ้ย นิดหน่อยพี่
โอ้โหแม่งเหมือนวันแรกเลยอะที่กูเปิดกิจเนี่ย
เหลือ6ใบเหรอ
เออ
ไม่มันหนักไปปะวะ
หล่อเหี้ยอะไรอะ
มันหนักเกินเว้ย
ทำไงอะ เหี้ยหกใบท้ายสัตว์
ไม่ลองเราเปิด
ฟ้าน้ำแข็ง
โหปีอะไรอ่ะ
ปอดไลท์
ตัวอะไรโอ้ ลิซันโดเหรอ
เหี้ยกูเคยได้แล้ว
ตัวอะไร
โอ้โห โหดไล่ลิซันโดแม่ง800,000อยู่ยังดีอ่ะเหี้ยตอนนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยมันจะหมดกิจแล้วนะเว้ยมันต้องออกเพิ่มกว่านี้ดิวะ เฮ้ย เฮ้ยมาลิด
เฮ้ยมาลิด
มาดริด
มาลิด
โอ้โห
โอ้คาวาคาว
โอ้ แปดเยอะ8พัสแตทเยอะ
ไปเบ็ด
โอ้
121ไอ้เหี้ย
โอ้
เรียกมาไงอย่างเงี้ยทีเอสอะอยู่ในไหนอะ ไอ้ระยำหมา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเทียส
มา
มาดิว
แรฟฟอร์ด
เฮ้ย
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 ไอ้ฟอด
แปด
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ก่อนต้องแปดก่อนเว้ย
อ๋อ
อ้าว
เหี้ย อะไรวะ
อุ้ย
กินลิ้น
เหี้ยตัวเดียวไม่กิน
เฮีย
เฮ้ยได้อยู่
ได้เลย
ได้เลยอะตัวโคตรเท่อะ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย เรียบร้อยพวกมึงแซงกูไม่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอา
เหลืออีก2ใบแล้ววีนิซิอุสยังไม่ออก
อันนี้ใครกดอันนี้ใครกด
พี่ไง
อ่ะโอเค
รู้มือว่ะ แล้วฟอร์ดก็126มั้ง เอ็ดลูก เอาอีก เฮ้ย
เฮ้ยเย็ด
LN
เอาดิเอาเฮ้ย
เฮ้ยเออ LN LN
ใครวะ
บัลลักเหรอ
8มา
ฝรั่งเหรอ
อุ้ย
อุ้ยได้อยู่โอเคโอเคโอเคพอได้พอได้พอได้โอเค
เฮ้ย เฮ้ยรีบไปไหนอะรีบไปไหนอะ
โอ้ ย แล้วมันกดดันนะวิธีมาสองตัว
เฮ้ยเขาเมื่อกี้เขาเปิดหน้าร้านไว้มึงรีบกดทำไม
โดนกดดัน
ไอ้เหี้ยมันกดดันนะ
สรุปไอ้กอง <laughs> แรฟฟอร์ด
อย่าเออหู
มองไม่เห็นดิ โอ้
โอ้หนักเลย
โอ้โห
เอาได้ลุ้นอยู่
อะไรเฮ้ยบราซิล
เฮ้ยบราซิล
ใครวะ
เซมิโล
เฟสเหรออย่าบอกนะ
พี่ชายมึงอะกอง
ไปเลยไอ้กองไปไหนก็ไปกอง ไปเลย เขาเอ้ยเขาล้านล้านเฮ้ยน้อง
เอ้ยถือว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มไหมน้ำจิ้ม
อ๋อโอเคถือว่าแบบมาเติมให้อะ
เอออาหารจานหลักของเรา
ไม่อยากแย่งไฮไลท์ อ่ะใครยังอยู่ก็โอ้โหฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวลุยเดี๋ยวเช็คสตรง stat กีริตไอ้เหี้ยจากซึมซึมใบเดียวมันกู้ได้เลยเว้ยไอ้เหี้ยขอดูพลัง full team โอ้โหดูวิ่งดิ ใส่พลังเดี๋ยวใส่พลังแฝง
ไหนเวล8เลยเอ้ยเวล5 เลยเวล5เลย
เดี๋ยวใส่พลังแฝงได้ด้วย
speed drift นะ
ใส่แบบโอ้โห
ไม่แต่กิริตมันน่าจะไม่ได้ตัวแบบกระชากไปเป็นตัวแบบ
โอ้โห
ตัวแบบว่าครองบอล
เลี้ยงบอลทองอ่ะ
แรงบอลอะ
ทำแมนซีพอได้ป่าวะพี่ตอน
ไม่ได้
อ่ะงั้นเซนฮาแลนด์ TS รออยู่เนาะ
เอ้ย
โอ้โห
ถ้าฮาแลนด์ TS มาเองทำเลย
วันนี้เติมไป50,000ครับห้าชุดแต่มันได้โบนัสเวลาเติมแบบ lot buy มันเลยเป็น6ชุด
นี่ถือว่าชวาสไตรเกอร์พอได้อยู่นะ
ถือว่าไม่แย่ถือว่า
พอใจอยู่
พอใจอยู่พอใจอยู่บราซิลอ่ะ
อืมบราซิล
แต่เฟส
แต่เฟนได้พักเลยนะ
ตัวนี้พัก
เชี่ย <laughs> เรียงกันเลยนะ1 2 3ถือว่าแบบไม่มีใครแบบว่าโกยผลงานแบบว่า1 2 3แต่ของมึงมันห่างไกลไปหน่อยนะเชี่ยจะบ้าอาจารย์ถือว่าใบละหมื่นมันยังโชว์ผลงานเพราะว่าปกติอ่ะอย่างมาร์ติเนลลี่อ่ะแม่งมาใบ99เว้ย3 ถึง 8
กลายเป็นคุ้มแล้วนะ
ก็กลายเป็นคุ้มเอาจริงอ่ะ
คิดว่าคุ้มว่ะกิริตอ่ะ
คุ้มคุ้มคุ้ม